อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ออกมากเนื้อนี่
ใช่ไหม
โรคจิตสวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel King Size นะครับ ทุกคน หลังจากที่เราซื้อทุเรียนทั้งลูกนะครับมากินนะครับ แล้วมันเกิดปัญหาคือว่าผมอาจจะดูเนื้อไม่เป็นหรืออะไรเงี้ย ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย เข้ามาเข้ามาคินอยู่ในห้องด้วยนะคินก็น่าจะกินด้วยกันกับเรานะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะแก้ตัวจากครั้งที่แล้วนะครับที่ซื้อทุเรียนทั้งลูกมานะครับไม่ได้เนื้ออย่างที่ผมอยากจะได้นะครับผมก็เลยเข้าไปที่เพจของดีบางแคอย่างที่ผมบอกไว้ล่าสุดก็คือผมไปเจอร้านหนึ่งทุเรียนเกรด A ส่งออกนะครับเนื้อล้วนนะครับหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนผมโทรไปเขาบอกว่าได้เนื้อตามที่พี่ต้องการแน่นอนกรอบนอกนุ่มใน อ่ามาดูกันว่าจะได้ไหม
อยากได้แล้ว
จัดไปเพื่อนๆเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งรอไลน์แมนมา อืมอย่างนี้สิ อ่ะดูสิ ภูมิใจไหม
กิโลนะ
โลหนึ่งโอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปรับจากไลน์แมนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนี่ โอเคเรามาดูกันแต่จะผมผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยดีแน่ๆดูแล้วดีแน่ๆแบบเนื้อมันแบบมันได้อะครับทุกคน เปิดด้านไหนวะเนี่ย ด้านไหนวะเนี่ย แฮมแฮม
ขอชิมหน่อย
ได้ไม่มีปัญหาลูกเดี๋ยวป้าแกะก่อนนะ อ่ะมัมมัมชิมสิ
ไว้ไว้กินไว้กิน
กินหน่อยลูก ไม่กินใช่ไหม ไม่กินป้ากินเอง อืม กรึบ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 
ก็
มา ทุกคนผมพร้อมแล้ว ที่จะมากินกันเดี๋ยวผมจะชิม แบบ เต็มคำอาคินเอาไหมครับสักหนึ่งโพ
ครับยัง
นี่
อืม
ชน
ป๊าทำไหม
ชนไป
ชน ชน โอ้ยท้องน้องออกออก อืม
ก็ก็
โชว์
ก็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  ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงเลย
รอเลยครับ โอ้โห
อุ้ย ชนกัน
อืม อร่อย กรุบกรุบ
อุ้ย
วิ่ง
อืม
ป๊าป๊าแปะมาที่ ยังปล่อยแล้ว
อืม
ป๊าป๊าเปลี่ยนใหม่ที่มันเปิดแล้ว
อืมเอาเป็นไหม
ไม่หนูอยากกินนะ
กินเม็ดแล้วนะเอาไป
ไม่ไอ้
อืม
เมื่อกี้
อืม
อืมอร่อย คือจริงๆแล้วผมจะบอกเลยนะว่า อร่อยมากแล้วครับ คือ ขออวยก่อนว่าอร่อยแล้วแต่ตัวผมเองนะผมมากินห่ามกว่านี้
ไปอ่ะ
ผมอยากได้ห่ามกว่านี้
อร่อยแล้ว
หวัง มันอร่อยแล้วแต่ผมชอบห่ามกว่านี้คือผมแม่งติดกินกรอบๆนิดๆอ่ะเขาเรียก
ขนมกรอบมาก
เขาเรียกว่าเนื้ออะไรไม่รู้ครับทุกคน เออผมธรรมดาก็ไม่เคยซื้อกินนะเนาะ
ไก่ฉีกอะ
ไปที่อ่ะ
ผมว่าไม่น่าใช่ไก่ฉีกน่าจะเป็นกรอบกรุบกรอบเลยอ่ะ
ไก่
เออเอาเป็นว่าตอนนี้ที่ผมจะแนะนำร้านเลยแล้วกันทุกคนเข้าเพจของดีบางแคนะครับแล้วก็นี่เลยครับ
ไก่จี
เพจนี้เลย เฮียหนวดทุเรียนเกรด เอ ส่งออกครับผมแปะรูปหน้าเฟซเขาไว้ให้แล้วกัน ใครสนใจไปสั่งซื้อกินได้เลยเออแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ย คราวหน้าถ้าผมสั่งมาอีกผมจะเอาแบบกรุบกว่านี้อีกหน่อยนึง
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เนื้อนี้ที่ผมต้องการฟังนะ
กินภูเล็กเอาภูใหญ่มา
นี่ผมชอบเนื้อนี้
ใช่ไหม
โรคจิต คือ
อืม
มึงจะกินทุเรียนหรือฝรั่งวะ
ไอ้ นึกว่ามะม่วง
จริง
อร่อย
อืม
กินภูเล็กมันก็ได้เนื้อนั้น
อืม
แต่ไม่ค่อยหวาน
อืม
อืม
แอปครับ
ใช่ไหม
นี่แหละ
แอปครับ
ผมบอกทุกคนเลยนะถ้าใครจะกินทุเรียนนะ ยุคนี้สมัยนี้นะ ถ้าโลละร้อยห้าแล้วนะ ซื้อแกะเนื้อไปเลยจบเพื่อน
แอปครับ
แนะนำเลย
เอาขาว
เนี่ย
ใช่ไหม
อืม ต้องแบบนี้เลยครับ ทุกคน
แอปครับ
เฮียหนวดนาย the best ว่ะแต่ว่า ผมแม่งจะชอบแบบกรอบเลยอ่ะ
แอปครับ
อืม
แอปครับ
หืมหวานอันนี้หวานมากหวานกว่าเมื่อกี้
อืม เนี่ย สงสัยร้านเฮียหนวดแล้วแบบว่าถ้าจะกินกรอบวันนี้ไปกินฝรั่งเลย
อืม
แอปครับ
อืม
แอปครับ
อืมอืมอืม กินครับอย่าเสียงดังเลยลูก
แอปครับ
ดี
ไอ้ยะ
เป็นถ่ายถ่ายคลิปที่ทุลักทุเล
แอปครับ
คือมันเล็กเลย
เนี่ยเนี่ยนี่กรอบแน่ๆดูละ
แอปครับ
ฟังสิ อื้อหือ
แอป ครับ
อื้อหือ
แต่จริงๆกล่องเนี่ยคือกำลังกินเลยนะ
อืมกำลังกินที่สุดแล้วแต่ผมชอบ กินอย่าเสียงดังทีลูก
ไม่ใช่ว่ามันแบบ ไม่สุกนะ
มันไม่ใช่ไม่สุกเนี่ยคือกรอบนอกนุ่มในแล้ว อืมอร่อยแล้ว
ขอผู้ใหญ่
อร่อยจริงจังเลยอืมอันนี้ไปก่อน
นี่มันใหญ่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> น่าจะอยาก
นี่เดี๋ยว ไป หนูน่ะเก็บเนี่ย ของ ป๊าป๊า ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้เหรอ
สวย ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมวางอ่ะ
ผมจะให้เขาไง
หนูอยากกินเนี่ย
ไหนครับ
กี่อัน
เนี่ย
มั่มอ่ะอ่ะกินเลย
อาอาใจ
อันใหญ่
อันใหญ่
อาใหญ่
อ่ะอันใหญ่ไปเลย
อา
กินเลยลูก
อืม
อืม
ถ่ายถ่ายได้ก่อน
อืมหวานมาก หวานมาก
อร่อยอ่ะ
กรอบกรอบ กรอบมา
อืม
ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าดูสิหมอกรอบกรอบ
ๆเหมือนกับกรอบ
อืม
ป๊าป๊าดูที่
ครับ
หมอกรอบกรอบ ไปคำ ทับทับ
อืม
ป๊าป๊าดูที่ ป๊าป๊าดูที่ เดี๋ยวป๊าป๊า ป๊าป๊าดูที่ ป๊าป๊าก็ดูที่
ครับผม
หมอปอดด้วย หมอปอปอป๊าป๊าเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยนี้ไป
หายไปไหน
อร่อยอร่อยนะนะ
อร่อยนี้ไป
อร่อยนี้ไปคือ
ว้าไปไหนอ่ะ
หอมมาก
ถามลูกดิเป็นไง
ลูกบอกอร่อยมาก
หอมมาก
อืม
อืมจริงๆแล้วผมชอบกินแบบที่ผ่ามาอย่างนี้นะคุณรู้ป่ะ
มันเป็นง่าย
มันกินง่ายใช่
อืม
อุ้ยอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ทุกคนเนี่ย ผมชอบกินกับทุเรียนแบบเนี่ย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 แบบผ่าครึ่งแล้วอ่ะ
หวาน
มานี่ไงแม่ เนี่ย
อืม อืม
โอ้ย
<laughs> เอ๊ะคนละครึ่งก็ได้นะ
มันไม่ มันไม่ได้ผ่าครึ่งเอาไว้
ทุเรียนของเฮียหนวดเกรด เอ ในวันนี้สุดยอดครับสิบคะแนนเต็ม <laughs> อุ้ย ไม่กินเหรอ
เจาะเจาะเจาะ
กินเปล่า
เจาะ เจาะ
เอ๊ะกินกินเปล่าเอาไว้กินไหมเอาไว้กินไหม
ไอ้จี
กินเปล่า
หนูอยากดูเท้า
<laughs>
งั้นนี่ข้าดูเสาแล้วกันนะ
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กดไลค์ กดอะไร
subscribe อ่ะ
ไทย